ไปที่เรื่องของข่าวเบาๆการท่องเที่ยวกันบ้างครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ลงพื้นที่เยี่ยมชมสวนลำไย บ้านใหม่ราชสีมาที่แม่วงนะครับ นางสาวชุติพรเสชังครับท่านรองราชการจังหวัดนครสวรรค์ลงคณะและคณะนะฮะลงพื้นที่เยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกลำไย บ้านใหม่ราชสีมาหมู่สิบสี่ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วง แล้วก็แนะแนวทางส่งเสริมสินค้าผลผลิตการเกษตรการแปรรูป ให้มีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรอีกทางหนึ่งสวนลำไยบ้านใหม่ราชสีมาบ้านราชสีมา มีรสชาติหวาน เป็นลำไยนอกฤดูเนื้อที่กว่าสามร้อยไร่หมู่สิบสี่ตำบลเขาชนกันแม่วง ก็จะออกผลผลิตถึงมกราคมปีหน้าเลยทีเดียว นะฮะผู้สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่คุณสุพนัทชื่นชมผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่เขาชนกันแม่วง เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าสองห้า หนึ่งเก้าห้าเจ็ดนะฮะ